ก่อนอื่นเลยค่ะต้องถามเลยว่าตอนนี้แบบว่าขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหเต็มตัวเลยครับยัง
อืม
สำหรับตัวผมยังไม่แบบเทียบขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่แบบดีๆที่เข้ามาครับ
ค่ะ อืม
ทุกคนรู้จักผมมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ผู้ใหญ่เอ็นดูผมมากขึ้นครับ
อืมถือว่าเป็นการได้ต่อยอดสำหรับเราจากเรื่องซีรีส์วายมาเป็นอันนี้เป็นละครหลังข่าวแล้วเป็นไงบ้าง
เรียกว่าต่อยอดได้เยอะขึ้นเลยครับ
อืม
ถือว่าโหดีใจมากๆครับที่กระแสดีมากๆด้วยครับหลังจากเล่นธารไทเดอะซีรีส์มา
ค่ะ อืม ค่ะต้องทำการบ้านอะไรมากน้อยขนาดไหนคะสำหรับละครเรื่องหลังข่าวนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนกับซีรีส์ที่เราเล่นมาเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตัวละคร character อะไรเงี้ยเราไม่เคยรับแบบนี้เลยแล้วก็ถามว่าปรับตัวเยอะไหมอย่างที่ผมบอกทุกเรื่องเราต้องมีการเวิร์กช็อปอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับเรียกว่าท้าทายดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะมีแบบว่าผู้จัดการได้ส่งไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมหรือว่าได้ศึกษาหรือว่าจากอะไรผู้ใหญ่คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ character ตัวที่เราได้รับบทมาเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเราก็ต้องไปทำ
อืม ค่ะ
research ข้อมูลครับสำหรับตัวละครตัวนี้ซึ่งถามว่าไปเรียนเพิ่มไหมอาจจะไม่ได้เรียนเพิ่มแต่ว่าเราไป
อ่า ค่ะ อืม
research มากกว่า
ค่ะแต่บทที่ได้รับถือว่าโอเคสำหรับเราเนาะ
โอเคโอเคเลยครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
อืมเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะเรื่องที่ได้รับ
จริงๆเป็นภาพรวมละครก่อนนะฮะจะเป็นละครแนวแบบคลาสสิกเป็นย้อนยุคเป็น
ค่ะ
ไม่เชิงว่ารีเมคครับผมเป็นละครยุค 90 ครับสไตล์แบบอารมณ์แนวแบบศิลปะ art ครับผม
อ่าชอบไหมคะสำหรับเรา
ชอบนะเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วแล้วก็มาได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็
ตอบโจทย์เลย
ถือว่า ท้าทายมากเพราะว่าเป็นละครที่เหมือนกึ่งกึ่งรีเมคแล้วเป็นละครแบบคลาสสิกทำให้เราแบบต้อง
อืม
research หนักมาก
ค่ะ
หนักสุดตรงเรื่องคำพูดคำจาเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาจะไม่พูดแบบภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับทางการมากกว่า
อืม ค่ะ อืม อืมละครวายมีติดต่อเข้ามาเพิ่มไหมคะเพราะว่าแฟนคลับจิ้นวายถามหาเยอะมากๆอืม
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพราะว่าอาจจะแบบคนอาจจะติดภาพว่าเป็นเซอร์รัสในละครธารไทอยู่เขาก็เลยแบบอาจจะยังกล้าๆกลัวๆที่จะติดต่อมาหรือเปล่าแต่ว่าบอกได้เลยว่าสามารถติดต่อมาได้เลยครับ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้ครับอาจจะร่วมกับพี่มิว
เออเห็นบอกว่ามิวชวนไปอะไรอย่าง
พี่มิวสุ ใช่ใช่พี่มิวชวนไป cast ละครนะครับก็คืออควาเรียมแมน
อือหือ
ใช่ครับผมเขาก็ชวนเราก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเลย
มีการแบบว่าแบบปฏิเสธหรือว่ามีการแบบไปครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปครับพี่อยู่แล้วครับผม
<laughs>
<laughs> ถือว่าแบบเขาให้เกียรติเราแล้ว
ทำการบ้านเลยทำการบ้านเลยไหมคะ
อันจริงๆเราก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ cast เป็นบทไหนเราก็เตรียมตัวดีกว่า
อือหือ
<laughs> ยังไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลย
ค่ะ อืมแต่ได้ทำถามพี่ก็แล้วเนาะแบบว่าไปได้อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ไปได้ไปได้เพราะเขาเป็นคนชวนครับพี่
ค่ะเห็นบอกว่า ทุกคนเนี่ยจดสัญญาหมดแต่เราเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องจดสัญญาทางช่องไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรเอ่ย
อือฮึ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับผม
เออเหมือนคนอื่นโดนกันคนละ5ปี 5ปี
ใช่ๆแต่จริงๆก็เข้าไปคุยเรียบร้อยแล้วคือเราก็หาข้อตกลงระหว่างแบบ
ค่ะ
ทางเขากับทางเราอะก็แบบเหมือนคนละครึ่งครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็โอเคกับข้อตกลงอะไรอย่างงี้เขาก็แบบเอ็นดูเราด้วยครับ
อืม อืม หรือว่าเราชอบเป็นอิสระมากกว่ามีการมีสัญญาอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็อยากมีสังกัดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆสังกัดเราก็อยู่อ่ะเราก็อยู่กับพี่โบพี่โบก็เป็นคนดูแลเป็นผู้จัดการเรามันก็เหมือน
อยู่ ติดสัญญากับทางพี่โบด้วยใช่ไหมคะ
อามีครับ
อืม
แล้วก็เรียกว่าเหมือนเราเคยสัญญาอยู่กับค่ายมาแล้วแบบ
อ่า
อยู่ก็พอสมควรครับเราก็เลยแบบ
ค่ะ ก็เลยอยากออกมา
อยากเลยแบบมาใช้แบบชีวิตแบบอิสระดูบ้าง
อืม เป็นไงบ้างคะชีวิตอิสระตั้งแต่ออกมาเห็นมีงานเยอะเหมือนกัน
จริงๆก็ดีนะผมว่ามันดีคนละแบบมากกว่าอย่างอยู่ในค่ายเขาก็ดูแลเราดี
อืม อืม
พอเราออกมาอิสระมัน
ค่ะ
หลายๆอย่างขึ้นอยู่กับ connection ด้วยของเราด้วยครับ
อืม ค่ะแต่ไม่ได้น้อยใจเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาได้จดสัญญากัน5 ปีแต่เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจถือว่าเข้าใจมากกว่าครับผมครับผม
ค่ะ เราคิดว่าจะได้ละครจากทางช่องไทยรัฐต่อไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเขาให้โอกาสผมก็รับต่ออยู่แล้วใช่ครับ
อืม เราชอบละครแนวไหนมากกว่ากันนี้อย่างนี้ดีกว่า
จริงๆชอบ
วายก็เล่นได้หรือว่าได้ทั้งหมด
จริงๆได้ทั้งหมดเลยไม่ติดเลยเพราะว่าถือว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเราอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งเราไม่เคยได้รับบทบาทไหนมาก่อนมันทำให้เราฝึกฝนตัวเองครับพัฒนาตัวเองมีอะไรแบบให้เราลองมาใหม่ๆมากกว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ปีนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นสำหรับเราไหมคะเพราะว่างานเยอะขึ้นทุกอย่างมันเหมือนเป็นเริ่มเปิดเริ่มสำหรับเรา
ขึ้นขึ้นนะพี่ถือว่าขึ้นเยอะเลยเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็อยู่มานานวงการมันก็แบบเรื่อยๆแต่พอ
ค่ะ อืม
มายุควายมันก็เลยทำให้แบบเราก้าวกระโดดมากขึ้นครับ
ค่ะ อ่าถือว่ามูเตลูหนักเหมือนกัน
โอ้ก็หนักอยู่ใช้ได้พี่ก็ไปนะ
พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยแต่ก็ถือว่าโอเคปีนี้ถือว่าเป็นปีทองแหละเนาะ
ฮะปีทองปีทองก็ขอให้เป็นปีทองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม